สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไปดูพลังงานคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำกันนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีพฤษภ กันย์ มังกร นับตามแบบฉบับโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และมันใช่พลังงานของคุณไหม ถ้าพลังงานใช่ไปกันต่อกับคลิปนี้นะคะ ขอพลังงานของชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยค่ะ ขอพลังงานของชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยค่ะ 10 ดาบ 9 ดาบ The Chariot Strength พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พี่หมอมองว่าคุณกำลัง move on มาจากความเจ็บปวดเสียใจในอดีตที่ทำให้คุณมีอยู่ในสถานะเครียด เก็บกด นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ วนอยู่กับความคิดที่เสียใจ เจ็บช้ำน้ำใจอยู่แบบนั้นมาเป็นเวลานาน ในตอนนี้คุณพยายามที่จะ move on เดินไปข้างหน้า เดินออกจากความสัมพันธ์นั้น และกลับมายืนหยัดให้ได้ด้วยตัวเอง กลับมาเป็นคนที่กลายมาเป็นที่พึ่งของคนอื่น ในอดีตคุณอาจจะรู้สึกไม่กล้าเดินออกจากความสัมพันธ์นั้น เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมที่จะดูแลตัวเอง คุณไม่พร้อมที่จะดูแลใคร คุณยังต้องการใครคนนั้นอยู่ในชีวิต และมองเขาเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ จนยอมเจ็บช้ำอยู่ในความสัมพันธ์นั้นมาเป็นระยะเวลานาน แต่พอถึงจุดที่คุณรู้สึกว่ามันเกินจะทน มันอยู่ในจุดที่คุณเกินจะรับไหว คุณเลยเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้ว move on และในตอนนี้คุณกลับรู้สึกว่าคุณก็อยู่ของคุณได้ คุณสามารถดูแลตัวเองได้ แล้วคุณยังสามารถไป support ครอบครัวหรือคนรอบข้างคุณได้ด้วย ตอนนี้คุณกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว และคุณกลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้ง หลังจากที่ยอมทนอยู่ในสภาวะที่ต้องเจ็บปวดเสียใจและความเครียดมาเป็นเวลานาน การ move on ของคุณในตอนนี้มันสำเร็จแล้ว แต่ถามว่าคุณลืมเขาไปได้แล้วหรือยังทั้งใจ มันก็ยังไม่ได้ คุณยังมีคิดถึงเขาบ้าง ยังคิดถึงสิ่งดีๆที่เขาเคยทำให้ แต่ความเจ็บปวดที่เขาเคยมอบให้กับคุณมันก็ค่อนข้างมาก แต่คุณ move on มาได้ไกลมากแล้ว และยืนหยัดได้ด้วยตัวเองแล้ว นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูพลังงานความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำกันนะคะว่าในช่วงนี้เวลานี้คนรักเก่าของชาวธาตุน้ำคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำขอพลังงานคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะขอพลังงานคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้ด้วยค่ะ Death Judgment 7ไม้เท้า 6ไม้เท้า 10ถ้วย ราชินีถือดาบ ไนท์ถือดาบ 3ถ้วย 9ถ้วย 10ดาบ ไพ่ใต้สำรับ The World พลังงานความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วงเวลานี้นะคะ เขารู้ดีนะคะว่าความสัมพันธ์หรือเยื่อใยที่คุณมีให้กับเขามันได้จบและหมดลงไปแล้ว และในตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกก็คือเขารู้สึกเสียใจ รู้สึกสำนึกผิด รู้สึกเจ็บปวดกับการสูญเสียคุณไป สาเหตุหลักที่เขารู้สึกแบบนี้นะคะ เพราะเขาไปเจอสถานการณ์เดียวกันกับที่คุณเคยเจอ สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ ไม่ว่าจะการนอกกายนอกใจ การโกหกหลอกลวง การมักมาก การไม่รู้จักพอ ตอนนี้เขาเพิ่งผ่านสถานการณ์นั้นมา เพิ่งเจอความหลอกลวง เจอความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจังจริงใจ เจอสถานการณ์ที่ถูกดึงไปเป็นมือที่3หรือเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าคน2คน เขารู้สึกผิดหวังและเสียใจกับตัวเองมาก ที่ได้ต้องมาเจอความเจ็บปวด เขามั่นใจมาตลอดนะคะว่าเขาเป็นเสือเป็นสิงห์เป็นคนที่ควบคุมทุกคนได้ แต่มันไม่ใช่ เขาเพิ่งถูกหลอกถูกกระทำมา จนทำให้ในตอนนี้เขาเสียใจกับสิ่งที่เคยได้ทำกับคุณ เพราะทุกอย่างที่เขาได้เจอมันทำให้เขาสะท้อนได้มาว่า มันคือสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณซ้ำๆมาตลอดเวลา และคุณก็อดทนกับเขามาโดยตลอด ขนาดเขาเพิ่งเจอเหตุการณ์นี้แค่ครั้งเดียวเขายังเจ็บปวดและทนไม่ได้ แต่คุณผู้ที่อยู่กับเหตุการณ์แบบนี้มาซ้ำๆหลายๆครั้ง คุณยอมเขามานานมาก ตอนนี้เขายิ่งรู้สึกผิดมาก เขารู้สึกเขาสูญเสียความเป็นตัวเอง สูญเสียความมั่นใจ สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าเขามี เขากำลังปิดกั้นตัวเองออกจากคนรอบข้าง ช่วงนี้คุณอาจจะไม่เห็นเขาในสื่อโซเชียลหรืออาจจะไม่ได้ข่าวคราวเขาเลย เพราะเขาพยายามปิดกั้นตัวเองเพื่อกลับมาฮีลใจ เขาอาย เขาไม่อาจทนที่จะรับฟังเสียงเยาะเย้ยถากถางจากคนอื่นได้ เพราะคนอื่นมองเขาเสมอค่ะ บอกเขาเสมอว่าเขาคิดผิดที่ปล่อยให้คนดีๆแบบคุณเดินออกมาจากชีวิตของเขา และคนที่เขาเลือกก็ไม่ได้ดีกว่าคุณเลย สักวันเขาจะต้องเจ็บปวดและเสียใจเพราะผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้น แต่ในวันนั้นเขาไม่เคยรับฟังและไม่เคยเชื่อค่ะ เขายังเลือกที่จะทำตามใจตัวเอง แต่ในตอนนี้พอทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเหมือนที่คนอื่นเคยพูดเคยบอกเขาไว้ มันทำให้เขาไม่กล้าไปสู้หน้าใคร และยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดกับคุณมากขึ้น ตอนนี้เขาพยายามแอบส่องแอบมองคุณในช่องทางที่เขาสามารถทำได้ ไม่ว่าจะถามไถ่จากเพื่อนคุณหรือ คอยดูจากสื่อโซเชียลของคุณ อาจจะทำ account หลุมขึ้นมาเพื่อตามติดชีวิตคุณอยู่ เขาเห็นคุณสามารถใช้ชีวิตได้ดี ใช้ชีวิตโสดได้อย่างมีความสุข ดูแลตัวเองได้ดี และกำลังก้าวหน้าไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น เขายิ่งรู้สึกเจ็บปวดเสียใจมากนะคะ ไพ่10ดาบมันเจ็บปวดเสียใจมาก เมื่อกี้พลังงานของคุณมันยังแค่9ดาบ แต่ของเขาตอนนี้มันเป็น10ดาบ เพราะมันเสียใจจากการที่ถูกทรยศหักหลัง ถูกหักหน้า ถูกทำให้เสียความมั่นใจ และรู้สึกผิดมากๆที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ เขารู้นะคะว่าคุณโกรธเกลียดเขามากกับสิ่งที่เขาเคยทำ ถ้าคุณไม่หมดความอดทนหรือ หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณคงไม่เลือกที่จะตัดเขาและเดินออกมา แต่ในตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าเขารักคุณ ไพ่10ถ้วยขึ้นมา เขารักคุณและไพ่ใต้สำรับก็คือ The World เขารู้แล้วว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือคนที่เขาจะต้องรักษาไว้และกลับดึงกลับมาในชีวิตเขาให้ได้ เขารักคุณมาก เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณ เพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นให้กับคุณ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง แล้วบอกคุณว่าเขาขอโทษและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครที่รักและหวังดีกับเขามากที่สุด ถ้าเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาเอง เขาอาจจะขอให้เพื่อนของเขาหรือเพื่อนของคุณ ช่วยเป็นตัวกลางที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกันได้พูดคุยกันได้ปรับความเข้าใจ หรือในบางกรณีตอนนี้เขากำลังไปปรึกษาเพื่อนสนิทของเขาหรือเพื่อนของคุณที่เขารู้จักว่าเขาจะกลับมาขอโทษคุณได้ยังไง และตอนนี้เขาก็ได้สารภาพผิดกับคนเหล่านั้นแล้วว่าเขาผิดจริงๆ เขาทำผิดกับคุณและจะไม่ทำแบบนั้นอีก ตอนนี้เขารักคุณมากและอยากมีคุณในชีวิต และเขาจะได้รับความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้น คนเหล่านั้นจะเปิดโอกาสหาโอกาสให้คุณกับเขาได้เจอกันได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจกัน และมีโอกาสสูงมากที่คุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้ง เพราะคุณจะได้เห็นความน่าสมเพช และคุณจะเกิดความสงสารเขา และอยากให้โอกาสเขาอีกครั้ง นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำที่มีต่อชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันเพิ่มเติมนะคะว่าคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำเขาคิดยังไงกับคุณอีกไหม เขามีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมอีกไหม เพื่อนเนี่ยค่ะ มันขึ้นมาใกล้เคียงกับที่พี่หมอบอกเมื่อกี้เลยนะคะ เขาจะให้เพื่อนของเขาหรือเพื่อนของคุณเป็นตัวกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ เป็นตัวกลางที่จะทำให้คุณกับเขาได้เจอกันได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจกัน ตอนนี้เขาจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน และเขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น ความผิดที่เขาเคยก่อ สิ่งร้ายๆที่เขาเคยทำกับคุณ เขาจะกลับมาขอโทษ ขออภัย ขอแก้ไขและทำใหม่ให้มันดีขึ้น เขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่คุณไม่คาดคิดว่าจะเห็น เขาต้องการให้เพื่อนติดต่อประสานงานคุณมา หรือหาโอกาสให้คุณกับเขาได้เจอกัน เพื่อมาปรับความเข้าใจ เพื่อมาไกล่เกลี่ยปัญหาที่เคยมี และเพื่อบอกความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ และเขาจะให้คำสัญญากับคุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่ต้องการคำสัญญาของเขาอีกแล้ว เพราะเขาเคยให้มาหลาย ๆ ครั้งแต่ไม่เคยทำได้ แต่ในครั้งนี้จะเป็นคำสัญญาครั้งสุดท้ายที่เขาจะให้กับคุณโดยที่คุณไม่ต้องขอ และเขาจะทำให้คุณได้ คำสัญญาใด ๆ ก็ตามที่เขาทำหรือเขาพูดในวันที่เขาขอกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาจะทำทุกอย่างตามที่เขาพูด และเขาจะเป็นคนในแบบที่เขาสัญญากับคุณเอาไว้ นี่คือพลังงานคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำที่มีต่อคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆกลับไป และพี่หมอรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ